คิดอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
คิด วนเวียน
ก็กลายเป็นแบบกังวลเยอะนอนไม่หลับยิ่งนอนไม่หลับร่างกายไม่ได้พักผ่อนก็หงุดหงิดง่ายไม่สบายง่ายเดี๋ยวก็เป็นหวัดอยู่ดีๆมันก็จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปเรื่อยๆ immune system ก็แย่ลงแย่ลงสู้ไม่ไหวแล้วเพราะว่าไม่ได้พักนอนไม่หลับมันจะเป็นสัญญาณแรกๆเลย appetite มันจะเปลี่ยนความอยากกินความอยากอะไรต่างๆในชีวิตมันจะเปลี่ยนรวมถึง
อาหาร
sex drive ของเราด้วยบางคนกินเยอะขึ้นบางคนกินน้อยลงการกินเนี่ยเป็น self soothing behavior อย่างหนึ่งพฤติกรรมที่ทำให้เรารู้สึกสบายอ่ะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงชอบกินแล้วถ้ามันอร่อยเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันทำให้โดปามีนในสมองมันจะขึ้นโดปามีนหลั่งแล้วมีความสุขมันไม่ค่อยดีร่างกายไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันก็จะกลายเป็น
ดีขึ้น มันหลั่ง
apathy apathy แปลว่าไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่ค่อยอยากทำอะไรโลกนี้มันกลายเป็นสีเทาๆก่อนเคยเข้าไปดูหนัง
เฉยๆดูไปก็เฉยๆ
ดูก็
หรืออะไรที่เคย enjoy มันไม่ enjoy อีกต่อไป
ไม่ enjoy
ซึ่งถ้ามันไปถึงจุดนั้นนะคะ มันจะกลายเป็น
กลายเป็น burnout ก็ได้
burnout ซึมเศร้า
หรือว่ามันจะกลายเป็นซึมเศร้าก็ได้
อย่าปล่อยให้มันไปถึงจุดนั้น
ไปถึงจุดนี้แล้วแก้ยาก